คนนะคะ วันนี้กลุ่มสองของเราได้มานำเสนอ เกี่ยวกับเรื่อง กฎหมายพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์นะคะ ซึ่งว่ากันถึงเรื่องการกระทำผิดเกี่ยวกับระบบคอมพิวเตอร์นะคะ ซึ่งวันนี้กลุ่มสองได้มานำเสนอในรูปแบบของการคุยข่าวเช้านะคะ ลำดับต่อไปจะขอแนะนำสมาชิกในกลุ่มนะคะ ลำดับที่หนึ่งนางสาวณัฐกานต์ พิเชษฐ์กุลสัมพันธ์ รหัสศูนย์หนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ
ลำดับที่สองนางสาวบัวพรแก้วกมลจิต รหัสศูนย์หกนะคะ ลำดับที่สามนางวิลาวัลย์ล่าสุยะ รหัสศูนย์เก้าค่ะ ลำดับที่สี่นางจารุวรรณโนใจวงศ์รหัสหนึ่งห้าค่ะ รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ ต่อไปลำดับที่ห้านางสาวนงรักเด่นภูค่ะ เด่นภูเขานะคะ รหัสสามแปดเป็นผู้รับหน้าที่เป็นผู้บันทึกภาพนะคะ ลำดับที่หกดิฉันนางสาวบุญนริตาเทื่องคำ รหัสศูนย์เจ็ดรับหน้าที่เป็นผู้วางแผนและก็นำเข้าสู่รายการนะคะ เชิญรับชมได้แล้วค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็มาดูในข่าวประเด็นร้อนของวันนี้นะคะ ก็คือว่าเอ่อประเด็นของนักร้องสาวสวยนะคะ คุณมาช่าวัฒนาพนิชนะคะ หลังจากที่มีข่าวภาพหลุดนะคะ หน้าตาเอ่อภาพหลุดออกมาของสาวหน้าตาคล้ายคุณมาช่าวัฒนาพนิชนะคะ ที่กำลังบรรเลงฉากเลิฟซีนกับอดีตโปรดิวเซอร์ชาวฝรั่งเศสนะคะ ที่เคยร่วมกันทำเพลง I'm Back นะคะเอ่อซึ่งตอนขณะนี้ก็มีเรื่องฟ้องร้องกันอยู่นะคะ ซึ่งภาพที่หลุดออกมานั้นทำเอาช็อกกันทั้งวงการเลยนะคะ ซึ่งหลังจากที่มีข่าวออกมาคุณมาช่าก็หลบตัวนะคะ เก็บตัวไม่ยอมไม่ออกมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ ซึ่งต่อมาก็คุณมาช่าก็เป็นผู้มาเผย หรือว่าออกมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าตนของตัวเองนะคะ ก็ยอมออกมายอมรับว่าผู้หญิงที่อยู่ในภาพนั้นเป็นตัวเองนะคะ แล้วก็พร้อมกับยอมรับว่าภาพที่เป็นหญิงสาวที่อยู่ในภาพอื้อฉาวนั้นคือตัวเองจริง แล้วก็เป็นภาพที่อยู่ในโทรศัพท์มือถือที่ตัวเองทำหายไปนะคะ แล้วก็แต่ว่าคุณมาช่าเองปฏิเสธที่จะไม่พูดถึงผู้ชายที่อยู่ในภาพนะคะ เพราะว่ากลัวว่าจะเสียรูปคดีนะคะ แล้วก็คุณมาช่าเองเนี่ยก็ต้องขอออกมาขอโทษสื่อนะคะ ที่มีภาพหลุดตรงนี้ออกมา แล้วก็นอกจากนี้นะคะ คุณมาช่าก็ยังให้สัมภาษณ์อีกว่าเรื่องรูปที่แพร่ออกมานั้นนะคะ เป็นความผิดแล้วก็สามารถที่จะดำเนินคดีได้ ซึ่งชาเนี่ยคุณคุณมาช่าเนี่ยขอร้องว่าขออย่าให้มีการเผยแพร่ภาพนี้ออกไปอีกนะคะ ซึ่งต่อจากนี้ไปก็ขอให้เป็นหน้าที่ ของตำรวจอะค่ะ
ต่อจากนั้นก็จะเป็นรูปของ การคุ้มครองผู้บริโภคหรือว่าการใช้คอมพิวเตอร์ในรูปแบบของจะมีพรบปกป้องคนที่กระทำไอ้คนที่ ถูกคนที่มาล้วงเอาความลับอยู่นะคะ ก็คือคนที่กระทำผิดเนี่ยก็จะมีอยู่ในมาตราของมาตราที่ สิบสี่ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะคะ ในพรบคอมพิวเตอร์ ที่ว่าด้วยผู้ใดที่กระทำผิดต่อให้ก่อให้ผู้อื่นได้รับความเดือดร้อนหรือว่าทำให้ผู้อื่นเนี่ยเสียหาย ก็จะมีการจำคุกหรือว่าปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือว่าทั้งจำทั้งปรับค่ะ
ค่ะและในกรณีของ มีนักศึกษานะคะ นักศึกษาอายุประมาณ ยี่สิบสอง ปี เข้ามาแฮ็กข้อมูลของ อดีต นายกรัฐมนตรี นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรค่ะ แล้วก็มีการเข้าไป โพสต์ข้อความ แล้วก็มีหลาย ๆ อย่างที่ทำให้ท่านเสียหาย แล้วก็ในกรณีนี้อยากจะถามว่ามีพรบกฎหมายข้อไหนคะที่สามารถดำเนินคดีได้
ในกรณีนี้ก็จะมีพรบในตามพรบคอมพิวเตอร์ที่คุ้มครองอยู่ก็อยู่ในมาตราที่ ห้า ที่ เจ็ด ที่ เก้า และที่ สิบสี่ นะคะ ที่ ห้า นี้คือพูดถึงว่าเข้าถึงข้อมูลโดยมิชอบของคอมพิวเตอร์ แล้วก็ข้อที่สาม ข้อที่ เก้า ก็คือทำให้ไปแก้ไขข้อมูลทำให้เกิดความเสียหาย แล้วก็สามารถไปดำเนินคดีตามในข้อที่ สิบสี่ ได้ค่ะ
ค่ะเพราะเหตุนี้ใน
ปัจจุบันนะคะจึงได้มีการประกาศใช้พรบว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ โดยได้ประกาศใช้ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ ที่ผ่านมานะคะ เพื่อเป็นบทลงโทษสำหรับบุคคลที่กระทำผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ ไม่ว่าจะเป็นการแฮ็กข้อมูล การเผยแพร่ข้อมูล หรือการทำลายข้อมูลอันทำให้ผู้อื่นเกิดความเสียหายค่ะ
ค่ะ
ในการราย
การรายงานในครั้งนี้นะคะ ได้มีการหยิบยกตัวอย่างกรณีศึกษานะคะ จากข่าวที่ ผ่านมาแล้วนะคะ กลุ่มที่สองก็ขอจบการรายงานเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ